สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เอ้ย ความรู้สึกของเขา <laughs> ขอโทษค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณวันนี้ณตอนนี้นะคะ The Emperor เอ้ย The Lover โอ้แม่หมอเป็นอะไรคะ สับสนอะไรมาก The Lover คุณ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้หรือ Lover ออกมาใบแรก หมายถึงรักคุณนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles คุณมีคุณค่าต่อจิตใจเขามาก คุณมีคุณค่าคุณเลอค่ามากๆ แล้วก็ Tower เขามีความรู้สึกพังทลายนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เขารักคุณมากๆ คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่มีคุณค่าสูงมากและเขาก็รู้สึกพังทลายนะ เพราะว่าสี่เหรียญนะคะ Four of Pentacles ก็คือต้องเก็บคุณไว้ในใจ แล้วก็สามเหรียญนะคะ ก็ Three of Pentacles ก็คือการที่จะได้ take action กับคุณ ก็คืออ่าเป็นการเขาเรียกอะไร เป็นการ take action กับคุณในเรื่องของความที่แบบเป็นธุระปะปัง เป็นผลประโยชน์ทำธุรกิจร่วมกัน นั่นเองนะคะแล้วก็ห้าไม้ Five of Wands ห้าไม้ก็คือเขากระวนกระวายใจนะคะกระวนกระวายใจ เพราะว่าการที่เขาแอบหลงรักคุณทำให้เขาใจพังเนี่ย ต้องเก็บความรู้สึกไว้กับตัวนะ take action กับคุณในเรื่องของอ่าเป็นธุรกิจนะคะ เป็นแบบคู่ค้าคู่ขายเป็นอ่าการดีลงานหรือดีลในเรื่องของธุระปะปังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้นนะคะ ก็เลยวุ่นวายใจนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารักคุณนะเขาหลงรักคุณ อืม ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมี commitment แล้ว หรือมี commitment ทั้งคู่นะ ก็เลยรู้สึกแบบคล้ายๆกับว่า ต่างคนก็ต่างต้องทำภาระหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่เขาส่องคุณนะ ส่องมากๆเลย ไม่ว่าจะส่องหรือนึกถึงนะ หรือเอ่อแอบ แอบใฝ่ฝันถึงนะแม่หมอมองว่าเขาแอบใฝ่ฝันถึงเรื่องราวของคุณที่ในการที่คุณกับเขาเนี่ย อยากที่จะได้ take action ในเรื่องของความที่ชัดเจนมากขึ้นนะอยากจะเป็นปึกแผ่นมากขึ้น อยากจะมีความสนิทสนมมากขึ้นในบางรายที่แอบรักแอบชอบก็คืออยากจะมีความสนิทสนมมากขึ้นกว่านี้ ถึงแม้ว่าจะคุยกันเรื่องงานหรือเรื่องธุระปะปังอะไรก็ตามนะ ก็อยากสนิทสนมให้มากขึ้นกว่านี้นะสำหรับคนคุยก็อยากที่จะมี up level ขึ้นนะหาทางอยู่ว่าจะทำยังไงที่จะได้สนิทกับคุณมากขึ้นนะสำหรับคนที่มีประเด็นกันไปก็อยากจะง้อขอคืนดีทำอย่างไรจะได้กลับมา คุยกันหรือดีลกันอีก ทำยังไงจะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีก คิดถึงมากๆนั่นเองนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ในตอนนี้ก็คือเขายังรักคุณอยู่นั่นเอง แต่เขารู้สึกพังทลายใจสลายค่ะ